สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้ำเยอรมันนะคะ จะพาทุกคนมาดูนี่ค่ะ อันนี้คือต้น เขาเรียกว่าอะไรคะต้นมะเดื่อ มะเดื่อไฟเกิดตัวนี้ค่ะ ที่เยอรมันนะคะ เนี่ย วันนี้เพิ่งไปซื้อมา ค่ะที่เมืองไทยมีต้นใหญ่มาก ตั้งแต่เกิดอายุเท่ากันเลยสี่สิบกว่าๆสี่สิบต้นๆนิดๆนะคะ แต่อันนี้เราเพิ่งเปิดเพิ่งเอามาปลูกในเยอรมันนะคะ เพิ่งไปซื้อมาเลยวันนี้ จะลองดูว่ามันอร่อย แต่ว่า ก็อร่อยเดี๋ยวนะ เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้ายูโรเก้าสิบเก้าสตางค์นะคะ ซื้อปุ๋ย อันนี้ซื้อถั่วมา ถั่วกับ ซูชินี่นะคะซูชินี่ มันจะมีซูชินี่มาคือพันธุ์ ถ้ามันเป็นลูกอย่างเงี้ย เรามาลองชิมดู เรามาลองปลูกดู ค่อยชิม ปลูกก่อนค่อยชิมนะคะ แล้วก็ถั่ว ถั่วเยอรมัน ถั่วฝรั่งค่ะ ถั่วฝักยาว ยกได้ไหมเนี่ย ไป เราไปดูสวนกัน อุ้ย ยกไม่ไหวนะคะ เอาไว้นี่ก่อนนะ จะพาทุกคนมาดูสวนนะคะ นะอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้สวน พื้นที่ดินนี้ก็ สามงานนะคะ ก็เลยมีพื้นที่ว่างเยอะ ปลูก แอปเปิลนะคะ วันนี้ก็ไปเอาดินมา ไปขนดิน ค่ะ เอามาเสริมเพื่อว่า ฤดูร้อนหน้าดินมันจะได้ มีเก็บความน้ำนะคะเก็บน้ำเก็บความชุ่มชื้นได้นะคะได้นาน อันนี้ก็เป็นกระสอบมันเป็นเปลือกไม้นะคะ เอามาเยอะเลย อันนี้ดิน อันนี้ก็ที่เหลือ โอ้ เนี่ย ต้องการหมอนวดเลยวันนี้ขน เชอร์รี่เป็นลูกแล้วนะคะ เนี่ย เป็นลูกเล็กๆนะ ทุกคนดู นี่ค่ะ มันกำลังเป็นผลนะคะ เนี่ยเป็นเล็กๆอืมดกมากค่ะ เป็นลูก ยังไม่เป็นลูกเลยเป็นดอก แต่ดอกก็ จับเยอะ อ่า พูดผิด เป็นยุ้งผักนะคะ พาทุกคนมาดู น้ำอยู่เยอรมันนะคะ แต่ว่า เราก็หาอะไรทำเสริมได้เนาะ อืม ทำงานออนไลน์นะคะ ง่ายๆ รายได้ผ่านมือถือ รายได้ ผ่านอากาศนะคะ อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบ ที่น้ำปลูกพันไว้นะคะ เอาไว้เยอะเลยถี่มาก อันนี้คือ พริกอ่า มะเขือเอาไม่เยอะค่ะปีนี้ไม่ลงดินละจะปลูกลงกระถางดอกดาวเรืองเอาไว้เก็บเป็น อ่า นะคะ ดอกไม้เนี่ยก็จะได้เอาไหว้พระได้จนถึง November นะคะตอนนี้เรา April เนาะเมษา อันนี้อย่างต้นกล้าต้นกล้าพริกนะคะ อันนี้คะน้า อ่า ก็ยังมีอีกอันนี้คือเพราะอะไรไว้เอ่ย อันนี้เป็นเป็นต้นดอกดอก อัญชันนะคะอัญชันน้ำก็เอามา อันนี้ถั่วฝักยาวของเมืองไทย อ่าสงสัยต้องปลูกใหม่นะคะ อันนี้ก็ยังมีโทมาเทินโทมาเทินเอ่อ ต้นมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศค็อกเทล เนี่ยค่ะชอบอืม อันนี้ก็ลองดูค่ะอันนี้ก็นะก็ลองดูว่า ไทยๆ เฉลยเลยนะกันนะคะอันนี้ก็คือผักบุ้งค่ะ ลองดูค่ะปลูกในในที่จริงบ้านเราก็ใส่ในโอ่งมังกรเนาะอันนี้ไม่มีก็เลยใส่กระถางสีน้ำเงิน นะคะเราใช้ฝาปิดไว้ อ่าเมล็ดยังเหลือ เมล็ดยังเหลือนะคะเอาไก่ด้วย โอเค โซมาดูแปลงผัก กุยช่ายนะคะใครอยู่ที่ไมซ์เยอรมันนะคะที่ไมซ์ ไรดันฟัลส์ถ้าใครไม่อยู่ไกลกันก็ มาขอน้ำได้นะน้ำปลูกทั้งสามแปลงเนี่ยขยายทั้งเมล็ดนะคะ อันนี้ก็ยังมี อะไรอะ อ่าแมงลักมะเขือเทศอีกโอ้ ค่ะ โคโรนา ซื้อตั๋วเครื่องบินไว้แล้วนะคะเดือนกรกฎาปิดเทอม ปิดเทอมใหญ่อืมจ่ายไปแล้ว ชั้นธุรกิจทั้งสามที่นั่งคุณตาแล้วก็ลูก แต่ก็คิดว่า เอ่อต้องคืนตั๋วเครื่องบินเพราะว่าโคโรนานี่แหละค่ะเป็นพิษแล้วก็กลับบ้านไม่ได้นะคะก็เลย เอ่อไปเอาดินมาตั้งหน้าตั้งตาทำสวนนะคะก็ทำสวนไปด้วยทั้งทำงานออนไลน์ไปด้วยนะคะ คลายเครียดเนาะสบายสบายสมองงานออนไลน์มันง่ายนิดเดียวนะคะ แค่จิ้มจิ้มจิ้ม ก็คือเนี่ยค่ะเป็นงานเสริม แล้วก็งานอดิเรกของน้ำก็มาทำสวนนะคะเรามาดูกันเอาดินมาเราต้องใส่ดินนะคะจะเอาดินใส่ข้างบนแล้วก็จะมีผ้าผ้ามามามาปูข้างบนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้แบบว่า อะไรอะวัชพืชขึ้นมานะคะเพราะว่า ห้าหกปีที่แล้วไม่ได้ทำก็คือ โอ้เหนื่อยมากๆก็คือเก็บหญ้าออกจากแปลงผักนะคะ อันนี้ก็เลยเอาดินมาใหม่แล้วก็จะใช้ผ้าคลุมนะคะตรงนี้ พื้นที่ทำงานเยอะมากเลยนะ ตอนนี้ก็เวลา อะไรอะ สิบแปดนาฬิกาหรือเปล่านะคะแต่ก็ยังสว่างอยู่เลยเนาะ ดูพระอาทิตย์จะตกดินแล้วเนาะ ค่ะ ขนดินค่ะวันนี้ดูเลยค่ะ ทั้งจ้างคนแล้วก็ขนดินกันด้วยเนาะ อันนี้กระสอบหนึ่งก็เจ็ดสิบลิตรเลยทีเดียว อืม พรุ่งนี้ก็มีคนสวนมาช่วยนะคะ ดู แอปเปิลก็กลายเป็นดอกละ เป็นดอกเป็นลูกแล้วค่ะ ลูกเล็กๆจ้าเนี่ยค่ะ เล็กไหม เป็นลูกละ ลูกดกนะคะ เราก็จ้างมีคนช่วยมาทำ อ่า มาทำแต่งกิ่งให้นะคะ แอปเปิล หลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ สี่ห้าหกสายพันธุ์เนาะ อ่า โอเคค่ะ อยากให้ทุกคนมาดูว่าน้ำอยู่ยังไง ทำอะไรอยู่นะคะ แต่ละวัน ในขณะที่พาคุณลุงป่วยนะคะ ไปหาหมอ ก็ยังทำได้ทุกอย่างทั้งงานบ้านนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
This is videos, gell?
มามาปลูกผักจ้า เสียงคนเขาร้องเราก็ใจแป้วไปด้วยนะ
ปลูกอะไรคะวันนี้
วันนี้เหรอจ๊ะ อันนี้เป็นกวางตุ้งผักกวางตุ้ง เบี้ยเล็กนิดเดียวอ่ะ จะรอดแดดหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ดูดิ อืม เสี่ยงเสี่ยง คอตกแล้ว <laughs> โอ้ย ต้องรีบรดน้ำนะเนี่ย
เอาให้มันปิดไว้อะ
เรารดน้ำเราเอาผ้าดำมาคลุม
ใช่
สักสามวัน สามวันมันถึงจะรอด อยู่ในอาการที่เสี่ยง อืม วันนี้นะ คนเยอรมันน่ะเขาเขาเพิ่งตื่นตัว เพราะว่ากฎหมายเขา บังคับเอาจริงๆ ว่าต้องใส่หน้ากากนะ เออ ปกติเพื่อนๆ เขาจะ บอกว่าใส่ทำไม โอ้กลัวทำไม อะไรเกินไป อะไรเงี้ย แต่พอมาถึงวันนี้นะ <laughs> มีหน้ากากไหมจะมีหน้ากากไหมอะไร ต้องแจก แบ่งปันกันหมดแล้ว ลุงสั่งมาใหม่อยู่ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ อีกอาทิตย์หนึ่งอะ มา แต่เราต้องเย็บ เราต้องเย็บเผื่อเป็นของเราด้วยเนาะ อืม ปลูกผักเสร็จ ก็ลงมือเย็บหน้ากากนะจ๊ะ พอแล้วต้องการน้ำแล้วจ้ะ คอตกละ จะตายก่อน รอดไหม ดูพรุ่งนี้อ่ะ ได้แค่นี้เองกวางตุ้ง <laughs> ต้องเพาะเมล็ดใหม่อ่ะ เออ
ไอ้ตรงที่เหลือแซมอะไรก็ได้
นะ เอาเอาคะน้ามาลงดีกว่าเมล็ดคะน้ามาหยอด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  เนี่ยเหลือ กลัวพื้นที่ไม่พอนะเนี่ย <laughs> กลัวพื้นที่ไม่พอเดี๋ยวดูสิ <laughs> จะลงอะไรเยอะ
แม่
ปลูกแบบ
เจอคนกลัวพื้นที่ไม่พอ
ปลูก ปลูกแบบถี่มาก